ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็เขาเรียกว่าวันพรุ่งนี้ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ แต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้หยุดนะ ไปตัดหญ้าน่าจะประมาณช่วงเย็นมั้ง ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าก็อาจจะแวบไปดูนิดหนึ่งก็ได้ เพราะว่าต้องมาปล่อยรถ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอห้วยราชนะก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะนัดลูกค้าประมาณสักหกโมงนะ ไม่ใช่หกโมงสิ ประมาณสัก อ๋อ ไอ้น้องมีมา ประมาณสัก แปดโมงเนี่ยให้ลูกค้าเอาเลิกเก้าโมงเก้านาที แต่วันนี้จะวิ่งเอาเอกสารไปให้ลูกค้าเซ็นก่อนจะได้ไม่ช้า แล้วก็เราจะไปดูรถรุ่นไหนกันวันนี้ เพราะพี่ต่ายยังไม่มีปล่อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า เก็บไว้เป็นความลับไปดูตัวจริงกัน เชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ อันที่จริงนะครับ รุ่นรถที่พี่ต่ายตั้งใจจะถ่ายให้เราดู มีหลายคันมากๆนะ เพียงแต่ว่าเจ้าคันนี้นะครับ เขาไม่ใช่รถลูกค้าของพี่ต่าย ที่ไม่ใช่รถลูกค้าของพี่ต่ายต้องถ่ายก่อนนะ ที่ต้องถ่ายก่อนเป็นเพราะว่าพี่ต่ายไม่รู้ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะถูกปล่อยออกไปเมื่อไร เพราะฉะนั้นเฮ้ยเราอย่าไปคาดหวังกับน้ำบ่อหน้า เราเอาน้ำบ่อนี้แหละ เออ กินน้ำบ่อนี้นะ เพราะว่าเผื่อวันจันทร์มา เอ้ย คันนี้หายไปก็ไม่ได้ถ่ายอีก เออ อ่ะ แล้วมันเป็นรุ่นไหนกันครับพี่ต่าย เจ้าคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันถูกจัดอยู่ในรุ่นตระกูลรถทำเงิน เออ ก็ต้องบอกว่าออกไปนี่มีแต่รวยเลยทีเดียว ขนเงิน ขนทองนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด B นะ เจ้าตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด B เออเขาไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือก แล้วก็ไม่มีเครื่อง สามจุดศูนย์ ให้เลือก จะเป็นเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เท่านั้น เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาดูอีกทีหนึ่ง สีที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นสีขาวที่เราเห็น แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีเทา เฮ้ย แปลกใจเจ้ารุ่นนี้มีสีเทาด้วย เออ พี่ต่ายเคยเห็นแล้วนะ ราคาเงินสดนะครับ ของน้องเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เฮ้ย ทำไมมันถูกจังวะ กระบะคันละ ห้าแสน เออ เนี่ย มี เอฟ ซี มาถ้ามันคันละ ห้าแสน นะ มันคงจะขายดีพี่ต่ายขายดีจริงๆด้วย ห้าแสน แต่ไม่ใช่ ห้าแสน ถ้วนนะ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ด้วยราคาที่มันไม่แพง มันไม่แรงนะครับ จึงเป็นที่นิยมของบรรดา เขาเรียกว่าเถ้าแก่ห้างร้าน หรือว่าคนที่ต้องใช้รถเยอะๆ ต้องจึงเอาคันนี้ครับ ไปใช้ในกิจการเป็นอย่างมากเลยทีเดียว <laughs> จะใช้คำไหนดีวะเนี่ยเคยคือพูดง่ายๆเฮ้ยราคามันไม่แพงมัน ห้าแสนสี่หมื่น เองอะเออเราก็ ไม่แปลกใจเลยว่าเขาเอาไปใช้ในธุรกิจใช่ไหมมันคืนทุนเร็วไงราคาไม่แพงอ่ะทีนี้ด้วยราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เราต้องดาวเท่าไหร่ครับพี่ต่ายถ้าเอาคันนี้ไปนะ ดาวจริงก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ผ่อนเดือนละ แปดพันสี่ร้อย อันนี้ผ่อนถูกจริง แปดพันสี่ร้อย สองหมื่นแปดพัน ก็ยังไม่ได้หักพวกแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆเลยนะครับแล้วก็ผ่อนประมาณสัก แปดพันสี่ร้อย เออ อันนี้อันนี้ก็ถือว่าถูกจริงนั่นแหละถูกจริงแต่ว่าเวลาที่เราเห็นเขาประชาสัมพันธ์เอ้ยดาวน้อยผ่อนนานผ่อนอะไรพี่ต่ายก็ไม่อยากให้เราคาดหวังมากนะครับเพราะว่าคำว่าดาวน้อยแล้วผ่อนนานผ่อนสบายสบายแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนโอ้สามหมื่นสบายบางคน แปดพัน โอ้คือหนักแท้อะไรเงี้ยชั่งใจนิดนึงนะครับทำใจนิดนึงอ่ะทีนี้เจ้า Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด B นะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันหล่อมันดุดันเลยทีเดียวเจ้าตัวหน้าเนี่ยก็มันโทนหน้าดำหน้าดำจริงๆที่เขาเรียกว่าเจ้าตัวหน้าดำนั่นเองก็ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแต่อย่างใดนะครับถ้าอยากได้ความสวยหรูหรามันจัดเพิ่มได้แต่ตอนนี้มันมาในโทนเข้มนั่นเองนะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสี ดำเงานะเอาสีเทาเทาเทาเป็นสีเทาเทาแล้วก็เงาด้วยเออถ้ารุ่นนี้เอาไปใส่ในเกรดตัวท็อปนี่พี่ต่ายว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งโลโก้ของ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองสีของตัวรถก็จะเป็นสีขาวขาวธรรมดานี่แหละนะครับส่วนเจ้าตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถึงมันจะเป็นรถขนเงินแต่มันก็ออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็หรูหราเหมือนกันนะครับข้อดีของการใช้ไฟแบบนี้คือมันส่องสว่างได้ เป็นวงกว้างทำให้เรามองกว้างๆได้ดีขึ้นนะครับส่วนหน้าของน้องเขาเนี่ยบางคนบอกโอ้ยเฮ้ยแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันนะรถฉันเอาไปทำเงินเนี่ยมัน ชนนู่นชนนี่ฉันไม่ต้องเสียดายฉันไม่ต้องมาทำสีเอาแบบนี้แหละพร้อมพร้อมปะทะพร้อมฉะอะไรเงี้ย <laughs> บางคนนะเออแต่บางคนไม่ซีเรียสไปใช้ในธุรกิจเนาะแต่บางคนโอ้ฉันอยากได้สวยมากเลยอยากได้หรูหราก็เอาไปทำสีเพิ่มได้ไม่เท่าไหร่ครับหมดไม่กี่บาท เบ้าไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้แต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วพี่ต่ายก็แจ้งนิดนึงว่าเฮ้ยเจ้าตัวไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับรถทุกรุ่นทุกคันทุกยี่ห้อทุกแบบเขามีไฟเลี้ยวของใครของมันนะเออเพราะฉะนั้นใช้ใครใช้มันแล้วก็ที่แถมไปให้ก็ใช้ด้วยแล้วกันไม่ใช่ขับรถตามกันไปสามคันเฮ้ยไอ้คันหน้าเปิดไอ้คันหลังก็เปิดฉันอยู่ตรงกลางฉันไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวต้องต้องเลี้ยวไปทางเดียวกับเขานั่นแหละเอออันนั้นไม่ต้องนะเขาแถมมาให้แล้วก็ใช้ใครใช้มัน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้าทำอย่างนั้นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะลำบากอีก จอดสี่แยกไฟแดงวิ่งลงไปถามเพื่อนอีกว่าเฮ้ยคุณจะไปทางนี้ไม่จะเลี้ยวซ้ายไม่แยกหน้าถ้าคุณไปนะคุณเปิดไฟเลี้ยวด้วยเดี๋ยวฉันขับตาม <laughs> คงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะครับก็ระบบความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถึงมันเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าทาง Isuzu ของเรานะครับก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของความปลอดภัยจัดมาให้เลยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัยแบบสามจุดโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยทีเดียวราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ทำไมมันได้คุ้มขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยคนที่ซื้อไปนะเฮ้ยถ้าฉันไม่ซื้อตอนนี้ฉันก็โง่แล้วฉันต้องรีบซื้อเออ <laughs> อ่ะ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเคแน่นอนแหละด้วยความที่รถเขาทำเงินนะครับราคามันต้อง ต้องต้องทำให้มันถูกให้มันคุ้มค่าเข้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นบันไดข้างอะไรไม่มีกันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบที่เราเห็นแบบนี้เลยอ่ะทีนี้เขามายังไงเจ้าตัว Spark นะเจ้าตัว Spark กับเจ้าตัว S เนี่ยเขาใช้ล้อกระทะขนาดเดียวกันกระทะนะครับมาตรฐานการบรรทุกนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนั่นเองเฮ้ยมันเป็นอะไรวะวันนี้ขนาด สิบห้า นิ้วโดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเองแต่ที่พี่ต่ายชอบคืออะไรรู้ไหมเฮ้ยต่อให้มันเป็นตัวเกรดเริ่มต้นนะบางคนว่าเกรดเริ่มต้นเลยมันคงจะต้องใช้ของไม่ดีเฮ้ยแต่มันใช้ยาง Bridgestone เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะไอ้สุประโชคเนี่ยก็ใช้ยางตัวนี้แหละโอ้โหก็ต้องบอกว่า Bridgestone เขาเป็นยางดีอยู่แล้วนี่ โอ้โหชอบมากๆชอบตัวนี้แหละถึงมันเป็นเกรดเริ่มต้นแต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้ลด มันจัดมา มายางนี่ ยี่ห้อเดียวกับพวกตัวท็อปเลยไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างก็มีมาให้เช่นเดียวกันแล้วก็กระจกนะกระจกก็จะเป็นสีดำนั่นเองแต่เราก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับสามารถเอาโครเมียมสวยๆมาครอบได้แต่ว่ารถทำเงินหลายๆท่านก็คงอาจจะไม่สนใจนะครับก็เป้าหมายของน้องคือเกิดมาหาเงินอยู่แล้วสัญลักษณ์ของ Spark เนี่ยผมชื่อ Spark นะ คอนเซปต์ผมเนี่ยมันต้องแข็งแกร่งบรรทุกทำเงินเนี่ยมันต้องรุ่น Spark เท่านั้นถ้าคุณไปออกรุ่นอื่นผิดรุ่นนะผมจะบอกให้ต้องออกผมเท่านั้นเออน้องก็จะพูดประมาณนี้ใบปัดน้ำฝนนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใด เอฟ ซี ถามมาตัว Z เปลี่ยนเป็นของตัวนี้ได้ไหมอ้าวนะครับคนที่เขาใช้ตัวท็อปเขาก็อยากใช้ของแกเหมือนกันโอ้แกไม่ธรรมดาจริงนะเจ้า Spark คันนี้เสาอากาศนะครับก็จะเหมือนพวกตัวท็อปทั่วไปเลยนี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นมือจับประตูจะเป็นสีดำนะจะกุญแจก็จะเป็นกุญแจธรรมดาละนี่แหละก็ใช้ไขเอาไม่มี central lock มาให้นะ อืม แล้วก็เจ้าตัว Spark นะครับด้วยความที่ก็เป็นรถบรรทุกเนาะก็เขาจะมีตัวกาดกันกระแทกตรงเนี้ยนะครับ ไม่ให้พวกสินค้าพวกอะไรกระแทก ไปด้านหลังห้องโดยสารนั่นเอง แต่ก็เวลาบรรทุกก็รัดให้ดีนะแล้วก็ต้องขอบนะครับขอบกระบะเนี่ยเขาจะมีจุดยึดให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้มีจุดยึดให้มากถึงห้าจุดเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่จุดยึดเขาเนี่ย ทำให้เรารัดสินค้านะเรียกว่ารัดได้ละเอียดยิ่งขึ้นอ่ะเออมันยิ่งมันถี่มากมันก็สินค้าก็จะไม่ตกไม่หล่นไงไม่ใช่โอ้โหบรรทุกบรรทุกไปเอ้าเฮ้ยทุเรียนหาย <laughs> รัดห่างเกินไงอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูรถ เอฟ ซี พี่ต่ายที่มาแล้วเป็นพวก Highlander จะมาเล่าถึงพวกช่วงล่างที่มันมันมีความยืดหยุ่นสูงอะไรอย่างเงี้ยเออข้อดีมันเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอันตอนนี้ดูรถทำเงินไปเราของเราไปก่อนนะครับแล้วก็นี่ด้านท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่มือเปิดมือเปิดฝาท้ายนะครับยีเนาะ <laughs> มือเปิดฝาท้ายนะครับเขาจะมีอยู่สองจุดนะแต่ว่าอันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่ามันจับกล้องมือนึงแล้วก็ อ่ามันจะเปิดมือนึงมันก็ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรถบรรทุกเนาะเขาต้องออกแบบให้มีความแข็งแรงนะครับอ่าเขาเรียกว่ามันก็เปิดยากนิดนึงแหละเออ กันชนท้ายเกรด S ไม่มีมาให้แต่โดยปกตินะครับทางที่ปรึกษาการขายจะมีการแถมพวกกันชนกันชนไอ้พวกกันชนเหล็กแป๊บอ่ะเออไอ้พวกพร้อมบวกอ่ะ <laughs> แล้วกระบะท้ายเรามาดูนี่โอ้โหกระบะท้ายนะครับเป็นแบบชิ้นเดียวขึ้นรูปลดโอกาสการเกิดสนิมนะแล้วก็โอ้โหมันทั้งกว้างทั้งยาวทั้งใหญ่นะทำให้เราบรรทุกสินค้าได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นต่อเที่ยวเราก็มีการคุ้มทุนเพิ่มกำไรเข้าไปอีกนี่สังเกตดูเจ้ากระต้าที่ใส่อันนั้นตะกร้าใส่กุญแจรถนะนี่เอาไปวางดูเล็กนิดเดียวเลยเวลาพี่ต่ายถือมันก็ใหญ่นะตะกร้านะโอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้นี่อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเจ้ารถทำเงินคันนี้มาก็เอาไปดูแบบจุใจเลยทีเดียวอันนี้พี่ต่ายให้ดู มุมมุมทุกมุมทุกมุมอืม ก็จริงๆนานๆทีจะมีเข้ามานะครับน้องก็ต้องใช้เวลาในการรอนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่ต่ายมีเขาเรียกว่าไงธุรกิจที่ต้องใช้ก็เจ้าคันนี้แหละปะเออ นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็เครื่องยนต์กันไป นี่แล้วก็ทีนี้เรามาถึงบริเวณภายในห้องโดยสารของเจ้า Spark หนึ่งจุดเก้า บี คันนี้กันแล้วนะอันนี้เราดูไกลๆกันเฮ้ยมันเป็น Spark มันเป็นรถขนเงินตัวเริ่มต้นจริงๆหรือเปล่าว่าทำไมมันออกแบบได้หรูได้สวยเหมือนกับพวกตัวท็อปเลยนี่เขาก็มีหลักการออกแบบของเขานะครับวัสดุการใช้การตกแต่งนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูใกล้ๆตอนนี้เรามาเริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนดีกว่าละกันนะครับบางคนยังไม่เคยเห็นเลยแผงประตูเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้เลยนี่ให้ดูกันไปนี่เจ้าตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด B นะครับด้วยความที่น้องเขาอ่ะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะก็กระจกไฟฟ้าไม่มีมาให้เซ็นทรัลล็อกไม่มีมาให้นะครับแต่ว่ามันข้อดีนะคือมันไม่ต้องอาศัยการซ่อมบำรุงการทำอะไรเลยมันก็ใช้กันได้ง่ายพูดง่ายคือเฮ้ยไอ้เวลาส่งเวลาเสียมันก็ไม่ต้องใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช่ไหมแค่พวกฟงพวกเฟืองกลไกของมันก็เปลี่ยนมันก็ซ่อมได้เลยซ่อมง่ายอะไรพูดง่ายๆมันมีข้อดีแล้วก็ใช้งานได้ทนทานยาวนานด้วยมี อ่าเขาเรียกว่าไอ้ตัวใส่เนี่ยใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่ไปไอ้กระจกเวลาจะลงก็หมุนหมุนนี่ เนี่ยหมุนหมุนอย่างเงี้ยหมุนง่าย <laughs> นี่ก็จะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างก็อย่างนี้นะเออ ก็ต้องทำใจในเรื่องราคาที่ก็ถูกนะ เพราะทำเป็นไฟฟ้าเพิ่มให้มันก็ไม่เป็นตัว B สิอืมมันก็แพงขึ้นอีกมันก็จะไปชนตัว S อ่าทีนี้เบาะนั่งนะครับเขาก็จะจงตรงกับเนี่ยไม่ใช่ตรงสิเขาก็จะเหมือนกับเจ้าตัวพวก เขาเรียกว่าไงถ้าพูดตรงๆนะ Spark ตัวท็อปตัว S นี่เป็นตัวท็อปใช่ไหม <laughs> พอเป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยเบาะเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับเบาะลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆกับหนังนะมันเป็น พี วี ซี หรือเปล่าสวยมากๆหรูมากๆนะครับนี่อันนี้ข้อดีของการใช้วัสดุแบบนี้มันดียังไงรู้ไหมมันดีตรงที่ว่า เฮ้ยมันดูแลทำความสะอาดง่ายใช่ไหมเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเราไปตลาดเปิดประตูเข้าบ่อยเฮ้ยฝุ่นเยอะจังนะครับไม่ดูก็ได้ฉันเอาผ้าชามัวเช็ดอะไรหรือผ้าเป่าชุบน้ำเช็ดเอาก็ได้ทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานด้วยฝั่งคนขับก็จะฝั่งผู้โดยสารก็จะเหมือนกันนะ แล้วไอ้นี้เครื่องมือเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นี่ไอ้เดี๋ยวลวงอีก นี่นี่จะอยู่ตรงนี้นะเครื่องมือนะไปหาดูเด้อ บางคนออกไปเนี่ยคือตั้งแต่วันรับรถเราเราดูให้เรียบร้อยนะพวกเครื่องมือพวกอะไรเงี้ย เออไม่ใช่ออกไปสองปีโทรมาถามหาเครื่องมือเด้ออันนั้นเซลล์เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วแหละ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในที่เป็นบริเวณแผงคอนโซลกันบ้าง โอ้สุดยอดมากโอ้พี่ต่ายชอบนะพี่ต่ายว่ามันว่ามันมันทำสวยพูดตรงๆให้มัน ว่ามันสวยกว่าไอ้ตัวที่เป็นพวกเบาะผ้าไง <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าแต่ว่ามันก็มันสวยจริงเออตามความรู้สึกเราแล้วเนาะครับบริเวณคอนโซลก็จะออกแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยโอ้โหเจ้าสปาร์คทำเงินโอ้แกเป็นเกรดเริ่มต้นแต่ทำไมแกทำมาดูสวยดูหรูแท้โอ้สะออนเด้สะออนสะออน อืมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อ่าระบบความบันเทิงนะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องเล่นหนึ่งดินนั่นเองหนึ่งดินก็คือมันจะมีไอ้ช่องว่างๆตรงนี้อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับอยากเซอร์ไพรส์ภรรยาเออเอาเงินสักสามแสนมายัดใส่ตรงนี้แล้วก็ให้ภรรยามาขึ้นรถโอ้ยฉันเซอร์ไพรส์เธอนะสุขสันต์วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปทำได้ <laughs> เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับลำโพงสองตัวเด้ออ่า แอร์ที่พี่ต่ายชอบนะแอร์เนี่ยแบบนี้พี่ต่ายชอบมากๆพี่ต่ายว่าเฮ้ยนอกจากมันสวยมันหรูหรามันใช้งานได้ง่ายนะแล้วมันเหมือนพวกตัวตัวพูดตรงๆเหมือนตัวส้มตัวแซดเลยเออ โอ้โหสุดยอดครับมาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วก็เกียร์เจ้ารุ่นนี้นะครับน้องเขาไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้เลือกแต่ก็แน่นอนแหละนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed อัตราทดไมล์เออมันทำให้เวลาที่เราต้องขับรถขึ้นของลงของอะไรเงี้ยมันทำให้เราขับรถได้ก็เรียกว่าไงสนุกยิ่งขึ้นเพราะว่ากำลังมันไม่หายนั่นเองหนึ่งไปสอง สองไปสามไปสี่ส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่องเหมือนวิ่งผลัดเลยเออ ไอเกียร์หนึ่งออกตัวปุ๊บไอเกียร์หนึ่งออกตัวปุ๊บเกียร์สองเดี๋ยวฉันวิ่งลงไปรอนิดนึงนะกำลังจะได้ไม่ตกเกียร์หนึ่งก็ส่งให้เกียร์สองเกียร์สามไม่ได้ฉันลงไปรอด้วยเออสับขารอพอแกส่งไปฉันก็วิ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้พูดได้เห็นภาพด้วยครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงพวกผลข้อมูลการขับขี่เจ้าสปาร์คคันนี้ก็มีมาให้ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆทีนี้เราไปดูบริเวณห้องเครื่องกันนะครับนี่โอ้โห นานๆทีจะเห็นเข้ามานะ เพราะว่าตอนนี้รถขาดด้วย อ่ะเครื่องยนต์นะครับเจ้าสปาร์คคันนี้ก็อย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปว่าเฮ้ยมันไม่มีเครื่อง สามจุดศูนย์ มาให้เลือกนะมันจะมีเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็น generation ที่สองแล้วนะนั่นก็แสดงว่าเฮ้ยมันถูกพัฒนา อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าประสบการณ์จาก gen แรกสู่ gen สองเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่ามันถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันลดมลพิษตามแบบฉบับของ ISUZU นี่นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็เทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เราต้องใช้ม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเนี่ยสามารถเรียกมาใช้ เรียกมาใช้ได้แบบง่ายๆ เออ เมื่อกี้คิดไงว่าจะพูดอะไรดีประมาณว่า เฮ้ย ร้อยห้าสิบ ตัวแกมาสิ มันก็วิ่งมาเลยเนี่ย เจ้าเทอร์โบตัวนี้เป็นตัวทำหน้าที่เนาะ <laughs> แรงบิดนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเอง แล้วก็รอบเครื่องยนต์กว้างมากๆ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองอ่ะทีนี้เราไปดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างว่า เฮ้ย เจ้าสปาร์คบีแกบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะไหม เฮ้ย ไม่เยอะนะ วิ่งในเมืองมันใช้ร้อย ร้อย ร้อยกิโลมันใช้ แปดจุดห้า ลิตร แล้วก็นอกเมือง ร้อย กิโลมันใช้ ห้าจุดสอง ลิตร เฉลี่ย หกจุดสี่ โอ้ ประหยัดมากๆ ประหยัดมากๆ นะครับ อันนี้ ไอ้ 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 Eco Sticker เนี่ยไม่ใช่ว่า ไอ้ค่ายรถไหนจะเอามาก็ได้นะ มันจะมีเขาเรียกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ เป็นหน่วยกลาง หน่วยงานกลางเป็นคนที่ออก Eco Sticker ตัวนี้ให้แล้วก็ ใช้นะครับทุก ยี่ห้อ เออ อ้าว การรับประกันเครื่องยนต์ก็จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ สาม ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเอง ก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คเนาะ หก เดือนหมื่นกิโลนะครับ มาโอเค เดี๋ยวหัวล้านขอเอาเจ้าสปาร์คคันนี้ขึ้นไปโชว์ก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ